ขอความนอบน้อม จึงมีแด่พระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรม พระอริยสงฆ์ ขอเจริญพร อุบาสกอุบาสิกาผู้สนใจในธรรมะทุกท่าน วันนี้เป็นวันพระ เป็นวันธรรมสวนะ จะได้น้อมนำเอาสารธรรมคำสอน ในทางพระพุทธศาสนา มาเล่าสู่กันฟังสักเล็กน้อย เพราะวันนี้เป็นวันธรรมสวนะคือวันฟังธรรม นอกจากฟังแล้ว เราก็จะได้นำไปพิจารณา คือมีบทหนึ่ง ที่เคยฟังจากครูบาอาจารย์ว่า รู้จำกับรู้จริง ไม่เหมือนกัน ท่านได้กล่าวไว้ว่า รู้จำไม่หมดสงสัย รู้จริง หมดสงสัย คำนี้เป็นคำของพระอริยะทั้งหลายท่านได้กล่าวเอาไว้ รู้จำกับรู้จริง เรียนปริยัติ รู้จำปฏิบัติธรรม รู้จริง ถ้าเราเรียนปริยัติ นักธรรมตรีโท เอก ปริญญาธรรมตั้งแต่ปท.1ถึงปท.9ตลอดถึง อภิธรรม และ หมายถึงการศึกษาพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ ท่องไว้ เรียนจากครูบาอาจารย์เรียนจากตำรา จนจำได้ ชัดเจน ว่าบทนี้ สอนอย่างนี้ ข้อที่หนึ่งที่สองเป็นอย่างนี้ แม้แต่พระไตรปิฎกอยู่เล่มหนึ่งเล่มสองเล่มนั้นเล่มนี้นะ ก็รู้หมด จำได้หมดเลย เนี่ยคือรู้จำแต่เป็นเพียงแค่ ความรู้เป็นสุตตามยปัญญา เท่านั้นเอง ปัญญาเกิดจากการฟัง ปัญญาเกิดจากการเรียน การท่องมนต์ท่องบนต่างๆนี่คือรู้จำ ความรู้จำนี้ พระพุทธองค์ยังไม่ได้สรรเสริญเท่ากับความรู้จริง ถ้าเราเจริญกรรมฐาน ถ้าเป็นสมถกรรมฐานก็ยังไม่รู้จริง จะต้องเจริญวิปัสสนากรรมฐานเท่านั้น จึงจะรู้จริง เพราะสมถกรรมฐานนั้น เป็นเพียงแค่สมาธิ เกิด ความสงบ เกิดฌาน จิตตั้งมั่น แต่ไม่ใช่ปัญญา ส่วนวิปัสสนากรรมฐานนั้น รู้ จากความ จำแล้ว แล้วมาปฏิบัติสมถะให้สงบ และเจริญยกจิตสู่วิปัสสนากรรมฐานที่เรียกว่าเจริญสติปัฏฐานสี่ เข้าไปกำจัด กิเลสทั้งหลาย ให้ หมดสิ้นไปจากขันธสันดาน นั่นแหละคือรู้จริง รู้ทุกข์ รู้เหตุให้เกิดทุกข์ รู้ความดับทุกข์ รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ สรุปก็คือรู้ในอริยสัจสี่ คือตัวทุกข์ และตัวดับทุกข์เท่านั้นเอง อันนี้คือรู้จริง ไม่ต้องสงสัยแล้ว พระพุทธองค์ได้ทรงเรียน ปริยัติ และก็ปฏิบัติมาจากพระฤาษีต่างๆและก็ยังไม่หมดสงสัยถามว่ามีอะไรสอนอีกไหม อาราดาบทก็ดีอุทกดาบทก็ดีก็บอกว่า คำสอนที่เรามีหมดแล้ว ท่านจงเป็นครู แทนเราเถิดเราแก่แล้วจะได้สอนคนอื่นต่อไปอีก ไม่มีใครทำได้อย่างเจ้าแล้ว พระพุทธองค์ถามว่า ยัง ไม่หมดสงสัย อยากจะรู้มากกว่านี้ ฤาษีทั้งหลายก็บอกว่า หมดภูมิปัญญาของเราแล้วที่เราจะสอนต่อไม่มีอะไรแล้ว พระพุทธองค์ก็จึงได้ทรงปฏิบัติด้วยพระองค์เอง และเป็นสัพพัญญูรู้ด้วยตนเอง ที่เราว่า ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองไม่มีใครสอน เนี่ยคือได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ในวันเพ็ญ15 ค่ำเดือน 6นั่นเอง นี่คือรู้จริง หมดสงสัย ตอนที่พระองค์รู้จำไม่หมดสงสัย ถาม อาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าไม่มีอะไรสอนแล้วนี่แหละคือรู้จำกับรู้จริง เรียนปริยัติ รู้จำ ปฏิบัติธรรม รู้จริง ครั้งพุทธกาลก็มีพระภิกษุรูปหนึ่งที่รู้จำพระไตรปิฎก มาจากพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ในอดีตและปัจจุบัน แต่ว่าไม่ได้รู้จริง พระพุทธเจ้าตรัสว่าเธอเป็นคนมี คนเปล่า หรือใบลานเปล่าเรียกภิกษุรูปนั้นว่าโปธิละผู้มีใบลานเปล่านี่คือรู้จำแต่ไม่รู้จริงเมื่อท่าน ได้ถูก ตั้งนามว่าใบลานเปล่าท่านก็สลดใจ และจึงแสวงหาในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเพื่อที่จะได้รู้จริงและก็ได้ รู้จริงดังที่ เราทราบกันอยู่แล้วว่าท่านได้บรรลุอรหันต์เมื่อท่านได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานนี่เอง นั้นนะเรา อย่าเพียงรู้จำ เราจะต้องรู้จริงด้วย ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ เจริญพร จากวัดป่าสหธรรมิการามตำบลแม่ปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่